ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ channel ผิงผิงฟินเวอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นสกุชชี่อะไร ไปดูกันเลย จะเป็นสกุชชี่สตรอเบอรี่นะคะ นี่เลยค่ะ เพิ่งได้มาใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นของมือสองนะ ซื้อต่อนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าข้างในจะเป็นอะไร ก็นี่นะคะ เนื้อก็ค่อนข้างสดมากเลยนะเหมือนสตรอเบอรี่จริงเลย นี่นะคะตำหนิเยอะมาก นี่นะตรงนี้แล้วก็ นี่ก็มีนะคะ ก็ประมาณพวกเนี้ยเนี่ยค่ะ ก็เยอะอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อนข้างราคาถูกนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย